ยายเล่นมันไหมดูมันบอกอยากเล่นอีกถึงจะถึงถึงดู เอา
ลูกผู้ใดล่ะยาย ลูกผู้ใด
อ่ะถึงจะถึงถึงเอาเอามันอยากมาหาเจ้าเว้ย อยากมาหาเจ้าเล่นกับมันแน่ เล่นกับมันแน่
จริงจริงจริง จริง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  อ่ะ ตากว้างแต่ที่ จริงจริงจริง จริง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 
หยอกกับตุ๊กตา
จริงจริงจริง จริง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  จริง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  แน่ไหนแน่ไหน จริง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 
โอ้โอ้
ซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายขวาขวาซ้าย
เออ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 
เอาเปล่า
เออ
เอาเปล่า วะ
เอายายกินข้าวก่อน อ่ะ เอาอ้ำ เบิ้งเบิ้งยิ้วอ้ำเอาปากมา เอามากิน
มาคำใหญ่แท้
บ่ใหญ่ดอกฮะ
ให้กูกินตีให้มึงกิน
เออ บ่ให้เจ้ากิน เบิ้งเบิ้งอ้าปาก
นอนซะลูกนอนนะนอน ยายกล่อมมันดูเล่นเล่นกับมันดูมันมันเหงา
อืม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  อืมอืม อ่า
ผู้ใดเอาหยังให้เล่นให้เล่น หึ
อยากเรียนใหญ่เป็น
อืมอืม
ใจอิ่มข้าวยัง อิ่มข้าวยัง
เนี่ย
อิ่มแล้ว กินน้ำเลยเด้อ นี่น้ำนะ
โอ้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 ชิโรชิเดมาแล้ว
เอาเช็ดปากนี่ อืมวางไว้ เขากินข้าวกันเด้อวันนี้เด้อ เขากินข้าวกันเด้อ
จะตึงตึงจะตึงตึงจะเอ๋ เออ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 
อืม
เออนั่นเตะมือ <laughs> ลงลงลงเนี่ย อย่าว่ามันเด้ออย่าว่ามันค่อยๆเด้อ เจียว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 
บักเกอร์ เออ
เฒ่าแล้วก็คือเด็กน้อยล่ะพี่น้องเอ้ย คักกว่าเด็กน้อยอีกเฒ่ามาแล้วก็ได้